เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องๆนักเรียนก็นั่งในอาการอันสงบ ซึ่งตอนนี้พระอาจารย์ก็ดีใจมาก ที่ได้มาเจอพวกเธอน้องๆนักเรียน ซึ่งน้องๆนักเรียนทุกคนก็น่ารักทุกคน เป็นเด็กดีทุกคน ตามที่พระอาจารย์ได้ให้ความรู้มาก็เกือบสองชั่วโมงเนี้ย ซึ่งพระอาจารย์ก็ จะให้พวกเธอกล่าวตามเนาะ ขัดข้องทางเทคนิคไม่เป็นไร เพราะหัวใจเราเป็นนักอบรมศีลธรรมอยู่แล้วเนาะ พวกเธอทั้งหลายว่าตามพระอาจารย์นะลูกนะ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ร่ำเรียน วิชา คุณธรรม จริยธรรม จากพระภิกษุสงฆ์ ได้เข้าใจแล้วว่าการที่เรา ไม่เชื่อฟัง ไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งสอน ของบิดา มารดา ครูอาจารย์ นั้นเป็นสิ่งไม่ดี หาความเจริญไม่ได้ เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ทราบเช่นนี้แล้ว ก็จะ ปฏิบัติตัว ปฏิบัติใจถึงพร้อม ในคำสอนที่ดี เพื่อที่จะ เป็นเด็กที่ดี เติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ในอนาคต ดังนั้น จึงขอขอบคุณ ผู้มีคุณ มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย คณะคุณครู ที่คอยบอกสอน ขอให้ท่านเหล่านั้น เป็นสุขเป็นสุข ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
พระคุณครู มากมายล้ำค่า ดุจบิดรมารดาคนที่สอง พระคุณครู เลิศล้ำเรื่องรอง สร้างสิทธิ์ทั้งพ้องเพิ่มพูนภูมิปัญญา พระคุณครู เปี่ยมล้นยิ่งใหญ่ สร้างหลักชัยให้สิทธิสมปรารถนา พระคุณครู เปรียบปานดินฟ้า ดุจดังมหา นาทีสิทธิ์ซึ้งพระคุณ กราบคารวะ ระลึกพระคุณความดี ครูผู้ปราณี ครูผู้เมตตาการุณ ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุนให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำราญก้าวไกล พระคุณครู จดจำไว้มั่น ชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ สิทธิเธอทูลไว้พร้อมทดแทนพระคุณครู กราบคารวะ ระลึกพระคุณความดี ครูผู้ปราณี ครูผู้เมตตาการุณ ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุน ให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำเริญก้าวไกล พระคุณครู จดจำไว้มั่น ชั่วชีวันไม่ลืมเลือน จดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ สิทธิเธอทูลไว้พร้อมทดแทน พระคุณครู